ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดู Vios นะคะ เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน Vios เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ Vios E นะคะ ที่หลายคนรู้จักเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม จะบอกว่าเพื่อนๆที่มีรายได้หมื่นต้นๆนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เอาละมาดูกันทุกจุดเลยค่ะ คันนี้กระจังหน้าโฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนยังแบบใสๆเลย เครื่อง พันห้าร้อย รถสีดำ ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะคะกระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ รถเข้าเยอะมากทุกคนนะคะ อาจจะอยู่แบบ มุมที่แบบว่าพลอยถ่ายแล้วแบบอาจจะติดคันอื่นบ้างนะ ไม่ว่ากันนะคะ อยากจะรีวิวให้ดูกันเร็วๆนะคะ นี่คันนี้ก็เป็น Vios นะคะ ตัว E นะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะมาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันสักหน่อยนะคะรู้ว่าอยู่ไกลนะคะ อยากจะขอดูแบบละเอียดละเอียดใช่ไหม ได้เลย นี่ค่ะ เปิดท้ายมาดูกัน ภายในห้องสัมภาระนะคะ นี่นะคะ เราก็จะถอดทั้งทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่แผ่นรองยางให้ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ครบเลยนะทุกคน อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้า ไหนๆก็เปิดดูแล้ว ให้ดูกันหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่คือรถเดิมๆนะคะ นี่นะคะ ไม่เห็นแบบสนงสนิมอะไรนะ อย่างที่บอกว่ารถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ จัดการให้นะคะ ดูน็อตกันหน่อยนะคะ น็อตก็จะเป็นน็อตเดิมๆแบบนี้ นะคะ จากโรงงาน ตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คก็เดิมๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะคะ เอาล่ะนะคะ สบายใจอุ่นใจได้ค่ะ ว่าตั้งใจคัดมาให้จริงๆ มา มาดูกันต่อนะคะสำหรับภายในนะคะ นี่นะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เป็นสไตล์ของ Vios เลยนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ ลายสวยๆนะ รถสะอาดมาก ภายในนะคะ ที่นั่งคนขับก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดิมๆ สวยๆ นะคะ เดิมทุกจุดเลยแหละคันนี้ นี่ค่ะตรงกลางคอนโซลนะคะ ก็เสียบแผ่น ซี ดี ได้ มีจอแสดงผลนะคะ กดจูนหาช่องได้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วย คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะกำลังหารุ่นที่แบบเป็นยอดนิยมติดตลาดเลยอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ น้องเป็นรถปี สองพันสิบสาม ราคาพิเศษเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขับรถแบรนด์ตลาดด้วยนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะ สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่มาแบบเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขัดเคลือบสีทำสปาให้นะคะ รถทยอยกันเข้ามาเยอะมาก ตอนนี้แทบจะไม่มีที่จอดแล้วทุกคนนะคะ รุ่นนี้สีดำผ่อนเบาๆนะคะ ใครที่มีเครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ อยู่จังหวัดอะไรพิมพ์บอกกันได้นะคะ ทุกคันค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ เอาล่ะ ฝากกันไว้ด้วยกับ Vios ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ